10 วิธีเพิ่มพลังบวกและมองโลกในแง่ดีขึ้น เคยรู้สึกไหมว่าชีวิตมันเต็มไปด้วยเรื่องเครียด บางครั้งเราก็เหนื่อยท้อแท้หรือรู้สึกว่าโลกนี้มีแต่เรื่องแย่ๆทำไมอะไรๆมันถึงไม่เป็นไปตามที่เราคิด แต่รู้ไหมครับคะว่าคุณสามารถเปลี่ยนชีวิตของตัวเองได้ แค่เปลี่ยน มุมมอง และพฤติกรรมบางอย่าง คุณก็จะสามารถดึงพลังบวกเข้ามาในชีวิตได้แบบไม่น่าเชื่อ วันนี้ฉันจะมาแชร์ 10 วิธีที่พิสูจน์แล้วว่าได้ผลจริงที่จะช่วยให้คุณมีความสุขมากขึ้น และเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นได้ ไปดูกันเลย 1. เริ่มต้นวันด้วยพลังบวก เช้าที่ดีนำไปสู่วันที่ดี นี่คือความจริง เพราะช่วงเช้าเป็นเวลาที่สำคัญที่สุดในการกำหนดอารมณ์ของทั้งวัน ลองทำสิ่งนี้หลังตื่นนอน ตื่นขึ้นมาแล้วพูดกับตัวเองว่า วันนี้ต้องเป็นวันที่ยอดเยี่ยม หลีกเลี่ยงการเช็คโทรศัพท์หรือข่าวเครียดๆทันทีหลังตื่นฟังเพลงดีๆที่ทำให้รู้สึกสดชื่นใช้เวลา 5-10 นาทีในการยืดเส้นยืดสายหรือออกกำลังกายเบาๆเทคนิคเสริม ลองเขียน 3 สิ่งที่รู้สึกขอบคุณ ในสมุดบันทึกทุกเช้าคุณจะเริ่มวันใหม่ด้วยพลังงานที่ดีขึ้น 2. ฝึกคิดบวกในทุกสถานการณ์ ชีวิตไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่เราสามารถเลือกมองมันในมุมที่ดีขึ้นได้ วิธีฝึกคิดบวกให้เป็นนิสัย เมื่อเจอเรื่องแย่ๆให้ถามตัวเองว่า ฉันจะเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ได้บ้าง ฝึกมองหาข้อดีของทุกสถานการณ์แม้แต่เรื่องที่ดูแย่ที่สุดใช้คำพูดเชิงบวกกับตัวเองเสมอเช่นแทนที่จะพูดว่า ฉันทำไม่ได้ ให้พูดว่า ฉันกำลังพยายามและจะทำได้แน่นอน จำไว้ว่าสมองของเราจะเชื่อสิ่งที่เราบอกกับมันเสมอ 3. หลีกเลี่ยงคนคิดลบและอยู่กับคนที่มีพลังบวกพลังงานเป็นสิ่งที่ส่งต่อกันได้ ถ้าคุณอยู่กับคนที่บ่นตลอดเวลาหรือชอบพูดเรื่องลบๆคุณก็จะดูดซับพลังลบนั้นโดยไม่รู้ตัว ทำยังไงดี ใช้เวลากับคนที่ให้กำลังใจสนับสนุนและทำให้คุณรู้สึกดีติดตามคอนเทนต์ดีๆที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจเช่น หนังสือพอดแคสต์หรือช่อง YouTube ที่เต็มไปด้วยพลังบวกถ้าหลีกเลี่ยงคนคิดลบไม่ได้ อย่าให้พวกเขามีอิทธิพลกับคุณ ฝึกตั้งกำแพงจิตใจและไม่รับพลังลบเข้ามา4 ฝึกขอบคุณทุกวัน ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรามีอะไร แต่มันอยู่ที่เราซาบซึ้งกับสิ่งที่เรามีแค่ไหน เทคนิคฝึกขอบคุณ ก่อนนอนหรือหลังตื่นนอนลองเขียน3สิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณในวันนี้อาจเป็นเรื่องเล็กๆ เช่น วันนี้อากาศดี หรือได้กินอาหารอร่อย การฝึกขอบคุณช่วยให้เรามองเห็นสิ่งดีๆในชีวิตมากขึ้นและลดความเครียดลงได้ 5 หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ความสุขของเราจะลดลง เมื่อเราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น แก้ไขยังไง โฟกัสที่พัฒนาตัวเองไม่ใช่การแข่งขันกับคนอื่น หยุดเลื่อนโซเชียลมีเดียแล้วเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเข้าใจว่าทุกคนมีเส้นทางชีวิตของตัวเองไม่มีใครเหมือนกัน 100% โฟกัสที่ ฉันดีขึ้นกว่าเมื่อวาน ไม่ใช่ ฉันดีกว่าคนอื่นไหม 6. ใช้เวลากับตัวเองให้มากขึ้นบางครั้งเรายุ่งกับงานและสังคมมากเกินไปจนลืมให้เวลากับตัวเอง ทำสิ่งนี้เพื่อดูแลตัวเอง อ่านหนังสือนั่งสมาธิออกไปเดินเล่นท่ามกลางธรรมชาติทำสิ่งที่ตัวเองรักเช่นฟังเพลงทำอาหารหรือวาดรูปการอยู่กับตัวเองช่วยให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นและสร้างพลังบวกจากภายใน 7. ออกกำลังกายและดูแลสุขภาพสุขภาพกายและสุขภาพใจเชื่อมโยงกัน สิ่งที่ควรทำ ออกกำลังกายเป็นประจำเพื่อกระตุ้นการหลั่งสารเอนโดรฟิน สารแห่งความสุข กินอาหารที่มีประโยชน์ลดน้ำตาลและอาหารแปรรูปนอนให้เพียงพอ อย่างน้อย 7-8 ชั่วโมงต่อคืนสุขภาพดีอารมณ์ดีพลังบวกเพิ่มขึ้น 8. หัวเราะและยิ้มให้บ่อยขึ้นการหัวเราะช่วยลดความเครียดและทำให้สมองปล่อยสารแห่งความสุขออกมา ทำสิ่งนี้ ดูหนังตลกอยู่กับคนที่ทำให้คุณหัวเราะยิ้มให้ตัวเองในกระจกทุกเช้า 9. หาความหมายในสิ่งที่ทำคนที่มีเป้าหมายในชีวิตมักจะมีพลังบวกมากกว่าตั้งเป้าหมายที่มีความหมาย ไม่ต้องเป็นเป้าหมายใหญ่แค่เป้าหมายเล็กๆก็ได้โฟกัสที่สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกมีคุณค่า 10. หยุดคิดมากและปล่อยวางบางเรื่องก็ไม่ต้องคิดเยอะ ปล่อยให้มันเป็นไป ฝึกปล่อยวาง หายใจลึกๆแล้วบอกตัวเองว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไป โฟกัสที่ปัจจุบันไม่ใช่อดีตหรืออนาคตสรุป พลังบวกไม่ได้มาจากโชคชะตาแต่มาจากการเลือกของเราเอง กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม แล้วพบกันใหม่